สวัสดีครับผมขุนไกร ไกรศิระภพบ๊อคซิ่งยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ที่ค่ายไกรศิระภพบ๊อคซิ่งยิมครับ
อยู่ที่
กาญจนบุรี
ที่จังหวัดกาญมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็มี คูลั่นครับแล้วก็ศักดิ์สงครามครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
14 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
161
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ48
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเก่งลบ
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลย
ครับ
เป็นไฟต์แรก
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ศึกษามา
เขามวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยจังหวะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆดูก่อนเนาะ
ครับ
อย่างก่อนปิดโควิดนี่น้องต่อยไว้ที่ไหนครับ
ต่อยไว้ที่เพชรบูรณ์ครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อย
ช่างต่อยต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยเวท40 โล
40 โลก็ประมาณวันนี้ต่อยอะไร100 ปอนด์ใช่ไหม
ครับ
มีปัญหาเรื่องหนักไหมคิดว่า
ไม่มีครับ
สบายสบายแล้ววันนั้นต่อยที่เพชรบูรณ์แล้วเป็นไงผล
แพ้คะแนนครับ
อ๋อพลาดแพ้คะแนนแล้วก็หยุดยาวเลยป่ะ
ฝึกยาวเลยครับ
โควิดหยุดไปหมดกี่เดือน
โอ้หลายเดือนครับแต่ผมซ้อมตลอด
อ๋อแต่ก็คือหยุดแล้วก็แต่เราก็อยู่ค่ายไม่ได้ไปไหนเนาะ
ครับ
ก็ซ้อมตอนนี้ร่างกายคิดว่าเป็นไง
100% ครับ
100% เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
60 ไฟต์ครับ
60 ไฟต์เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ฉะเชิงเทราครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
คู่แรกช่องทูด้วย วันนี้เกิดไม่เกิด
เกินครับ
เล่นได้เลย โอเคขอบคุณมากน้องชายเดี๋ยวพี่